เออ
อันนั้นเหรอที่เธอบอกอร่อย
ลองดูลองดู นี่นะคะ เออ
จะลองอันนี้ได้ไหม present อันนี้ด้วย
เฮ้ย
ยังไง
ยังไง
มัน
ยังไงยังไง
เฮ้ยอร่อยอ่ะหรอ
หนูจะได้รู้ จริงป่ะ
มันเป็นไงรสชาติ
จริงป่ะ
มันดังกุ๊ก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 
ขากรรไกรหักหรือขากรรไกรหักหรือว่าอะไร
ไม่ มันอร่อยจริงๆแล้วก็แบบว่า ความที่หอม หอมอ่ะ
อ่าเออ
ต้นหอมที่เขาย่างอ่ะ
อ่า
กรอบอ่ะเอ็นถ่ายนะถ่ายนะมันกรอบ
อ่า
มันกรอบแล้วเคี้ยวปุ๊บ ลั่นดันหูอ่ะ
ต้องไปหาหมอไหม
อ๋ออันนี้มันต้นหอมแต่เคี้ยวไม่ได้มันเหนียวมาก
อร่อยจริง
อ้าวเหรอ
อร่อยจริง confirm
มันหอม
เฮ้ย
บีบทำไม
อร่อยอ่ะตอนแรกก็เนี่ยดูฉันเนี่ยตอนแรกฉันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันอร่อยมากขนาดนั้นแต่แบบ